สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องกีตาร์เนี่ยเล่าถึง ครูคนที่สองนะครับที่ผมเนี่ยได้รู้จักกับแกและแกก็ช่วยผมในหลาย ๆ ด้าน คือในช่วงนั้นเนี่ยผมอยู่มูลนิธิเนี่ยทำกีตาร์อยู่ใน shop มูลนิธิได้ประมาณ 4 ปีนะ4 ปี เสร็จแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยออกมาเพราะว่า อยากจะมาสร้างอาชีพให้อาชีพช่างทำกีตาร์เนี่ยเป็นรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จริง ๆ แต่ว่าเนื่องจากไม่มีอะไรเลยนะฮะออกมาจากมูลนิธิเนี่ยออกมาตัวเปล่าเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเก็บซื้อเครื่องมืออะไรทั้งสิ้น สถานที่ทำงานก็ไม่มีไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ตอนนั้นน่ะขณะที่ผมอยู่ในมูลนิธิได้ประมาณสัก2 ปีเกือบ3 ปีเนี่ยผมมีโอกาสไปรู้จักกับคุณครูท่านหนึ่ง ชื่อครูนิด ตอนนั้นน่ะครูนิดเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เปรียบเสมือนกับ ครูในวงการกีตาร์ไทยเลย คือหมายความว่าช่างทำกีตาร์ส่วนมากเลยนะครับ เกือบ 90% เนี่ยคือเรียนทำกีตาร์มาจากครูนิดหมดเลยนะครับ และตอนนั้นผมก็เลยไปหาแกไปพูดคุยกันครูนิดก็ มีความเชื่อเดียวกันนะเชื่อในพระเจ้าเหมือนกันก็เมตตาโดยการให้วิชาชีพ สอนแนะแนวแนะนำ จนเราก็มีโอกาสได้รู้จักกัน แต่พอครบ 4 ปีเนี่ยผมออกจากมูลที่มาเนี่ยผมก็ ไม่มีที่ทำกีตาร์จึงไปหาแกที่ shop กีตาร์นะครับ พอไปถึงเนี่ยไปเจอแกเนี่ยก็พูดกับแกตรงๆเลยว่าผมเนี่ยอยากทำกีตาร์ผมไม่ได้อยู่ที่มูลนิธิออกมาแล้วเนี่ย ผมอยากจะมีสถานที่ทำกีตาร์เนี่ย ครูนี่ช่วยได้ไหม ครูนี่แกก็หันมาเลยฮะชี้โต๊ะว่างไว้ตัวเนี่ยบอกหรั่งทำเลย มาทำได้เลยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยใช้ของพี่หมดเลย แต่ว่าหรั่งต้องหาออเดอร์เองนะโอ้โหตอนนั้นผมดีใจมากครับ ดีใจมากๆเลยก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ได้สถานที่ทำกีตาร์เพราะตอนนั้นเรารักทำการทำกีตาร์มากตอนออกจากมูลที่มาเนี่ยจะให้เราไปทำงานอย่างอื่นมันก็ทำได้นะแต่ว่าใจอ่ะ มันยังอยากทำกีตาร์อยู่ใช่ไหมฮะมันเกิดความรักในอาชีพการงานนี้พอครูนิดเนี่ย ให้สถานที่ทำเนี่ยก็เริ่มเรียนรู้ทำอยู่แก ผมเนี่ยอยู่และอาศัย shop ครูนิดเนี่ยในการสร้างทำกีตาร์เนี่ยเป็นเวลาถึง2 ปี 6 เดือนนะครับหลังจากที่พ้นออกจากมูลที่มาแล้วเนี่ยและไปอยู่กับครูนิดเนี่ยใน2 ปี 6 เดือนเนี่ยครูนิดสอนผมเนี่ยในเทคนิคต่างๆ มากมายนะครับเทคนิคที่ผมเนี่ย ไม่ได้รู้ ไม่ได้มีความรู้แล้วเราไม่ได้มีโอกาสไปหาช่างต่างๆ ได้ ครูนิดจะสอนทุกๆ อย่าง และเนื่องจาก shop ครูนิดเนี่ยเป็น shop เปิด หมายความว่าจะมีนักเรียนมาเรียนกับครูนิดมาก มีคนมาซ่อมกีตาร์มีคนมาสั่งกีตาร์มันทำให้ผมเนี่ยเกิด เขาเรียกว่าเกิดสังคมกว้างขึ้นในวงการกีตาร์ก็เริ่มรู้จักลูกศิษย์ครูนิด เริ่มรู้จักนักเรียนที่เป็นช่างทำกีตาร์หลาย ๆ คนที่อยู่ครูนิด มันก็เลยต่อยอดชีวิตผมนะทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสวิ่งไปหา นักเรียนลูกศิษย์เก่าครูนิดที่ทุกวันนี้สามารถประกอบอาชีพการงานเป็นช่างทำกีตาร์ได้ก็ไปหาเขาไปขอความรู้เขามันทำให้ผมเนี่ยมีสังคมช่างทำกีตาร์สังคมเกี่ยวกับกีตาร์เนี่ยโตขึ้น โตขึ้นเลยนะครับเพราะว่าครูนิดเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างใครมาแกก็จะช่วยหมดนะฮะและผมก็เป็นหนึ่งคนที่ครูนิดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ความรู้เพิ่มให้ ทักษะในการทำกีตาร์เพิ่มสิ่งที่ผมประทับใจครูนิดที่สุดเลยนะฮะก็คือ1ครูนิดเนี่ยพยายามสอนผมและปลูกฝังผมว่ามันต้องเป็นอาชีพได้มันต้องเป็นอาชีพได้ และครูนิดก็บอกว่าการที่จะเป็นอาชีพได้นี่มันหมายความว่าเราจะต้องเรียนรู้ รับออเดอร์จากลูกค้าให้ได้ทุกรูปแบบถ้าลูกค้ามาสั่งสีแดง ก็ต้องแดงสีเขียวก็ต้องสีเขียวจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันพิสดารแค่ไหนก็แล้วแต่ที่ไม่เกิดกับผลลบ ต่อเสียงกีตาร์แล้วก็เสียชื่อช่างเนี่ยทำให้หมดงั้นครูนิดเป็นหนึ่งครูเลยเป็นหนึ่งคนเลยนะครับที่ผมมาเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมกีตาร์ประเภทไหนเนี่ยแกสามารถแก้ปัญหาได้หมด แกแบบทำการบ้านซ่อมไม่ได้ก็กลับไปนอนกลับไปทำการบ้านจนสามารถซ่อมมันจนสำเร็จได้อะงั้นครูนิดเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ทำกีตาร์ไม่มีข้าวกินประมาณนี้ฮะแกก็ปลูกฝังแล้วก็ผลักดันผมให้ไปเป็นอาชีพให้ได้ งั้นครูนิดจะเป็นครูคนที่สองที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมจนผมเนี่ยยึดเป็นอาชีพช่างทำกีตาร์ยันปัจจุบันนี้นะฮะและแกก็มีโอกาสได้มาถ่ายรายการกับผมมาเยี่ยมผมที่ช็อปนี้ด้วยนะนี่ก็คือความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างที่ครูนิดก็ได้ให้ความรู้และสร้างสิ่งสำคัญที่สุดนะครับครูนิดไม่เอาเงินผมแม้แต่บาทเดียวต่อให้ผมขายกีตาร์ได้แล้วเนี่ยผมจะแบ่งเงินช่วยค่าน้ำค่าไฟเนี่ยครูนิดไม่เคยเอาเลยนะครับครูนิดไม่เคยเอาจากผมเลยนะแกอยากจะช่วยผมเนี่ยให้สามารถยืนได้อยู่ในสังคมแล้วก็เป็นช่างทำกีตาร์ได้อย่างทุกวันนี้เอาละครับนี่คือครูคนที่2นะครูนิดวิรุณทรงบัณฑิตนะสามารถไปติดตามได้นะในเพจใน Facebook วิรุณทรงบัณฑิตนะฮะ WIROON เลยนะฮะเราก็จะเห็นแกเลยนะทำกีตาร์ก็รูปแกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยหน้าครูผมเองนะฮะ เสร็จแล้วก็หลังจาก EP นี้ไปเนี่ยผมจะมาทำ EP เล่าเรื่อง ศิลปินคนใดฮะ เป็นคนแรกที่ซื้อกีตาร์ custom ผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับสำหรับ EP นี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ